สวัสดีค่ะพบกับป้าฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาแกง ฟักเขียวนะคะ แกงฟัก ใส่ไก่นะคะ ใส่หน้าอกไก่นี่ค่ะ นะคะ แกงฟักนะคะป้าถาใส่ กะทิลงไปแล้วนะคะกะทิป้าถาไม่ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะถามป้าถาว่าอ้าวทำไมกินกะทิทุกวัน อันนี้กะทิป้าถาซื้อกะทิกล่องมานะคะ แล้วป้าถาก็จะใช้แค่ครึ่งเดียว แล้วก็ผสมน้ำเอานะคะ ไม่เข้มข้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แต่ถ้าแกงธรรมดามันก็ไม่อร่อยเนาะมันก็ต้องใส่ เราใส่พริกแกงคั่วกันเลยนะคะ ป้าถาก็แกงไม่มากเนาะแกงถ้วยเดียว ใครที่รักสุขภาพ ใครที่ดูแลสุขภาพมาทางนี้นะคะ มาดูวิธีทำของป้าถาเครื่องปรุงไม่เยอะไม่มากมายทำแล้วก็จะชินไปเองนะคะ ทุกคน แต่ป้าถาว่าอร่อยนะอร่อยแล้วก็ไม่มีอาการ ที่เราเคยเป็นนะคะ อันนี้กะทิครึ่งกล่องนะคะทุกคน แล้วป้าถาก็จะเติมน้ำเอา แต่ก่อนป้าถาจะใช้นมนะ จะใช้นมแล้วทีนี้พอนมอ่ะมันเก็บได้ไม่นานเนี่ยพอเจาะแล้ว มันไม่เหมือนกะทิเก็บได้2-3 วันเงี้ย แต่ก่อนป้าถาใช้นมสด นมสดก็อร่อยนะทุกคน อกไก่นะคะ เป็นอกไก่ ใส่ไปเลย วิธีของป้าถาคือ กินง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็สุขภาพดีขึ้น เน้นเพื่อสุขภาพนะคะ จะชมพูเหมือนเดิม แต่มันในกะทิมันไม่มากอยู่แล้ว แต่ว่าป้าถาก็ไม่ได้ใส่เยอะไง ไม่ใส่เยอะ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้สะสมอะไรพวกไขมันอะไรมากมาย แต่ป้าถากินข้าวป้าถาก็จะมีน้ำมันมะกอก เอาไว้จิ้นนะคะ ที่สกัดเย็น 100% มาคลุกข้าว คุณหมอบอกว่าให้กินวันละ <coughs> 1 ช้อนนะคะ ไม่ให้เกิน เวลาเราจะกินข้าวเราก็เอาโรยๆไปเลยในข้าวนะคะ มันก็จะไปขับไขมันเสียออก ใส่ฟักลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ซึม เราจะเคี่ยวให้มันซึมเข้าไปในเนื้อฟักค่ะ แล้วมันจะอร่อย เพราะป้าถากินฟักนิ่มๆ เติมลงไปเลยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ให้ฟักมันนิ่มก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่ง สุกแล้ว เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ น้ำก็จะแห้งไปนิดนึง ป้าถาก็จะเหมือนเดิมใส่น้ำตาลแทนผงนัวแทนผงรสดีต่างๆ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ของป้าถาแล้วก็จะใส่แค่นี้ เพราะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงอ่ะมันก็อร่อยแล้ว มันก็ทำเป็นได้ทุกอย่าง แต่บางคนจะใส่เพิ่มไปก็ได้นะ มันจะแห้งไปนิดนึง ขอป้าถามเพิ่มน้ำนิดนึง แล้วเราก็ชิมรส เรากินรสชาติแบบไหนตามใจตัวเรานะคะ เอาแบบนั้นนะคะทุกคน แล้วหาเพิ่มน้ำปลากับน้ำตาลอีกนิดนึง ของป้าถาจะกินรสไม่ค่อยจัดมาก ก็อย่างที่บอกเนาะ แล้วทุกคนที่ปรุงอาหารก็ต้องตามใจคนกินนะคะ ใครที่กินได้เพอร์เฟกต์ทำไปเลยค่ะ แต่ใครที่ต้องการคุมอาหารหรือว่าเป็นอย่างป้าถาเนาะมีโรคประจำตัว ต้องการคุมอาหารก็ทำตามแบบป้าถาได้นะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงมากมาย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เพราะกะทิมันก็ทำให้มันอยู่แล้ว ตอนนี้ป้าถางดน้ำอัดลมทุกชนิด งดขนม ขนมที่ว่าทำสดๆใหม่ๆนะ ป้าถาก็จะงดเลย เพราะว่ามันน้ำตาลน้ำกะทิอะไรหลายๆอย่าง ป้าถาก็จะงดเลยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ป้าถาจะเคี่ยวให้มันเข้าเนื้อในเนื้อไง ในเนื้อฟัก เวลาเรากินแล้วมันจะอร่อย แล้วป้าถาก็เป็นคนที่กินผักที่ต้องกินนิ่มๆ ที่บ้านป้าถาก็จะหุงข้าวกินคนเดียวนะ เพราะคนอื่นเขากินข้าวกันแข็ง ไอ้กินข้าวแบบกินปกติของทุกคนเขากินทั่วไปอะนะ ข้าวเขาจะแข็งนิดนึง แต่ป้าถากินไม่ได้ ป้าถากินแล้วมันท้องขึ้น ป้าถาก็จะทำแบบฉบับของป้าถาที่กินแล้ว ร่างกายเราลุกขึ้นมาได้ ร่างกายเราแข็งแรง ทุกอย่างที่เรากินแล้วเราปลอดภัยกับชีวิตเรา เราก็ทำ เราก็กินนะคะทุกคน ไม่ต้องเลียนแบบใคร ไม่ต้องเอาแบบเหมือนใครนะคะ บางทีเราอาจจะดูเชฟคนนู้นทำ เชฟคนนี้ทำ แต่ที่เราพอเรากินลงไปแล้วอ่ะ มันเป็นภัยต่อร่างกายเรา เราก็อย่าไปทำตามเขานะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจและร่างกายของเราต้องการอะไรบ้าง เราก็ต้องเรียนรู้เนาะ อย่างผู้สูงอายุอ่ะ แต่อย่างเด็กๆอ่ะเขาไม่เป็นไร เพราะว่าระบบเผาผลาญเขายังดีอยู่ เขาสามารถกินได้ทุกอย่าง แต่อย่างพวกเรารุ่น 60 ขึ้นเนี้ย เราก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ป้าถาลดแก๊สไฟหน่อย นี่ค่ะ แล้วเราก็โรยโหระพานะคะทุกคน เพิ่มความอร่อยขึ้นไปนิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ป้าถาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกับป้าถาในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ